สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำการ ปิด Google Assistant นะครับ ซึ่งเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าเราทำงานเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมารบกวนเรานะครับ มันจริงๆแล้วมันมีวิธีปิดนะ แล้วก็ Android แต่ละรุ่นก็จะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะประมาณให้ทุกคนเข้าตามผมแล้วกันนะครับ โดยเครื่องสาธิตนี้เป็นเครื่อง Oppo นะครับ เพราะฉะนั้น Samsung อาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันแหละนะครับ มันมีวิธีการปิดกันยังไงปิดกั้นยังไงนะครับ ที่ไม่ให้ Google Assistant เนี่ยเด้งขึ้นมากวนใจเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่การตั้งค่าครับ รูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นนะก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ของ Samsung น่าจะเป็นแอปและ การแจ้งเตือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของ Oppo จะเป็นการจัดการแอปนะครับ มันจะอยู่ในหมวดหมู่ของแอปแหละนะครับ เอาเป็นว่าให้ทุกคนเข้ามาตรงนี้ฮะ แอปและการเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้นะ แอปและการเริ่มต้นนะครับ ของ Samsung ก็เข้ามาคล้ายๆกันแหละครับ ให้หา ทางเข้าไปที่แอปเริ่มต้นให้ได้นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่แอปผู้ช่วยนะครับ ตรงนี้ครับ แอปผู้ช่วยนะครับ ทุกคนก็จะเห็น แอปผู้ช่วยเป็น Google อยู่นะครับ ให้ทุกคนแตะที่ฟันเฟืองครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ขอโทษที ขอโทษที แตะที่ตรงนี้ครับ แอปผู้ช่วย เราจะปิดใช่ไหม แล้วให้คนติ๊กตรงนี้ฮะ ไม่มีครับผม ง่ายไหม แค่นี้เวลาที่เราเล่นเกมนะครับ เวลาที่เราทำงานเนี่ย Google Assistant เนี่ยมันก็จะไม่เด้งขึ้นมารบกวนเรานะครับ แค่นี้เองก็ให้ทุกคนกด back กลับนะครับ และถ้าพี่ผมอยากจะให้มันแจ้งเตือนแล้วล่ะ ผมจะทำยังไงก็เหมือนเดิมครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับผม แล้วก็เลือกการจัดการแอปเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลือกแอปเริ่มต้นนะครับ มันก็จะมีแอปผู้ช่วยตรงนี้ก็ให้ทุกคนแตะเข้าไปนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าแอปผู้ช่วยตรงนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะที่แอปผู้ช่วยอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ติ๊กที่ Google นะครับ Assistant จะอ่านข้อมูลเกี่ยวกับแอปที่ใช้งานในระบบของคุณได้ รวมถึงข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือที่เข้าถึงได้ภายในแอปนะครับ ก็ให้ทุกคนกดตกลงไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ การแจ้งเตือนของ Assistant นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปครับ นะครับ ง่ายไหม <laughs> ง่ายเนาะ โอเคครับ เอาเป็นว่าก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ